แบรนด์ผู้นำอันดับหนึ่งในตลาดรังนกแท้สำเร็จรูปในประเทศไทย เป็นผู้ผลิตและส่งออกผลิตภัณฑ์แบรนด์ไปยังประเทศต่างๆทั่วโลก ได้เปิดตัวนวัตกรรมใหม่ล่าสุด แบรนด์รังนกแท้คาโมไมล์ที่ผสานคุณค่ารังนกแท้ เกรดคุณภาพสีขาวนวล กับคุณประโยชน์ของคาโมไมล์สกัด จากทวีปยุโรป ปราศจากน้ำตาล และด้วยกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกคาโมไมล์สกัด เมื่อคุณดื่มก่อนนอนจะช่วยให้รู้สึกสงบ และผ่อนคลายในขณะที่นอนหลับ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำตาลส่วนเกินค่ะ
แบรนด์รังนกแท้คาโมไมล์เนี่ยก็มีการพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่นะครับที่วันวันหนึ่งต้องทำอะไรมากมายเลยตั้งแต่เช้าจนถึงกลางคืน จนกลายเป็นว่าเกิดความเก็บความกังวลใจเนี่ย ไปอยู่ในฝันเวลานอนทำให้การนอนที่ได้ไม่มีได้ได้ไม่มีคุณภาพนะครับตื่นขึ้นมาก็จะสุขภาพไม่ดี สินค้าตัวนี้ก็ถูกดีไซน์มานะครับเพื่อให้คุณได้มีการผ่อนคลายนะครับหลับสบายได้ให้ร่างกายเนี่ยได้บำรุงร่างกายตัวเองตื่นขึ้นมาด้วยความแข็งแรงก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยแบรนด์รังนกแท้คาโมไมล์ทุกคืนครับก่อนนอน
ด้วยสังคมที่เร่งรีบในชีวิตประจำวัน การทำงานแข่งกับเวลา แต่อาจจะละเลยการดูแลตัวเอง แบรนด์รังนกแท้คาโมไมล์สร้างขึ้นมาเพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนยุคนี้ ซึ่งต้องทำงานหลาย ๆ อย่างพร้อมกันตั้งแต่เช้าจรดค่ำ และเรื่องของการนอนบางครั้งอาจจะทำให้นอนไม่หลับ และก็ส่งผลกระทบต่อร่างกายจิตใจและผิวพรรณ ดื่มแบรนด์รังนกแท้คาโมไมล์ก่อนนอนทุกวัน และควรหลับสนิทอย่างเพียงพอ เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับวันใหม่